ครับพี่น้องในความโชคดีของเราถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เขาค่อยได้อย่างน่ะ เรื่องตีทำกิน เรื่องน้ำ ท่านต้องอู้มาจ๋ามาเริ่มต้นบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้อง ยึดเนี่ยจะเป็นตัวแทนของพ่อแม่
กลางสนามบอลก็คืองานของไฮนะเจ้าตียะติดติดกันทุกคนนะเจ้าก็ขอฮือพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนที่เป็นพรรคไทยรักไทยเราจะ
ไม่สำคัญ ฉัน และเธอ เรามาพบเจอ สู้ไป ด้วยกันเพราะเราชื่อว่า เชียงราย ยูไนเต็ดค่ะ
ผ่านตรงนี้เข้ามาบนเวทีจะมีเสียงปรบมือดังขนาดไหนคะ ซ้อมกันหน่อยดีไหมคะ โอ้โห ข้างหลังได้ยินก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดคนเจียงไฮ้ครับขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับเชียงรายขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆยาวๆ และเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ ขอได้โปรดปรบมือ และส่งเสียงเฮ ดังๆยาวๆต้อนรับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วของพื้นที่ครับท่านสสละอองติยาไพรัตน์ครับพี่น้องครับครับแบบนี้ครับ มาแล้วปรบไม้ปรบมือครับพี่น้องครับ เราจัดระเบียบเวทีเพื่อให้พี่น้องนะครับได้สัมผัสบรรยากาศความใกล้ชิดนะครับกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพี่น้องมาถึงแล้วนั่งวิ่งมาแล้วนั่งลงนะฮะนั่งลง ปรบมือได้ส่งเสียงกรี๊ดดังๆยาวๆ พี่น้องครับ และส่งเสียงกรี๊ดเสียงเฮต้อนรับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร คนเมืองน่านครับพี่น้องครับปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดเสียงเฮดังๆยาวๆต้อนรับสส นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
น้อยเนี่ย คุณหมอชลน่านครับในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ พรรคเพื่อไทยเฮาก้าวมาสองขาพร้อมกันนะครับ พรรคเพื่อไทยและครอบครัวเพื่อไทย เฮามาด้วยกันครับ เพื่อไทยและครอบครัวเพื่อไทย เฮาเอาแต่ จะพาพ่อแม่พี่น้องชาวแม่จันออกจากวิกฤตสสรัฐมนตรีวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับ ว่าที่สส เขตอำเภอพานครับน้องยิ้ม วิสารดีเตชะธีรวัฒน์ตั้นวิสิทธิ์นะครับเตชะธีรวัฒน์ครับ เป็นสสปัจจุบันเฮานะครับ แต่ ดีใจครับเปิ้นมีหนอเนื้อเชื่อไข่เก่ง จะเป็นว่าที่สสแตนเปิ้นนะครับคือน้องเต้วิกรมเตชะธีรวัฒน์ครับสสดรพิเชษฐ์เชื่อเมืองผานครับ อิทธิเดชแก้วหลวงครับ ฝากหมู่เฮาที่มีญาติพี่น้องอยู่ตั้งแม่สายครับสมัยนี้เฮาช่วยกันเต็มที่หมอมิ่งพรหมินทร์เลิศสุริเดชครับ อดีตเลขาคนที่บอกว่าเป็นนายกที่มองฮักที่สุดดรพวงเพชรชุนละเอียดครับผม เป็นคนเก่งนะครับดรหญิงอรุณีครับกาสยานนท์ รองโฆษกพรรคครับชยาภาสินธุไพร ว่าที่สสกทม ลูก คนเสื้อแดงพ่อก็ชื่อสีแดงตัวครับน้องเดียขัตติยาสวัสดิผลครับ เตชดาครับ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยครับ น้องปอยตีชดานะครับนักต่อสู้นะครับเสื้อแดงมาเหมือนกันอยู่เพชรบูรณ์คนสำคัญที่สุดนะครับ อ้าว คนสำคัญที่สุดนะครับ ซีกเมื่อกี้แนะนำซีกพรรคเพื่อไทยแล้วเนาะ คนสำคัญที่สุดซีกขาครอบครัวเพื่อไทย หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ ไอ้บ่าวครับเป็นที่ปรึกษาของครอบครัวเพื่อไทยคุณโอ๊ค พานทองแท้ชินวัตรครับ คนสำคัญที่เป็นผู้อำนวยการครอบครัว นะครับคนนี้บ่ต้องอูสรรพคุณหมู่เฮาประจักษ์ด้วยสายตาเต้นณัฐวุฒิใสเกลือครับ เวทีนี้ที่เขายกคณะมาทั้งครอบครัวเพื่อไทยทั้งพรรคเพื่อไทย เพื่อคนคนนี้ครับละอองติยะไพรัตน์ เพื่อไทย เพื่อไทย ครอบครัวเพื่อไทย ครอบครัวเพื่อไทย
ไป ผมขอจูงมืออันสูงเกียรติของพี่น้องแม่จัน พบกับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ส่วนจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องพร้อมจะเปิดใจให้เป็นนายกของพี่น้องแน่นอนครับ ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดและเสียงเฮดังๆต้อนรับ หัวหน้า ครอบครัวเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ชินวัตรส่งเสียงจากแม่จันดังๆแม่จันส่งเสียงดังๆ
เชียงรายเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของจังหวัดเอง หรือตัวของพี่น้องเองก็ตามได้มา ภาคเหนือ รู้สึกว่า เหมือนได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเกิดของท่านนายกทั้งสองคนนะคะ ฝากความคิดถึงมาจากแดนไกลถึงพี่น้องทุกคนค่ะ
ดังๆดังๆครับ แม่จันสู้ไม่สู้ แม่จันสู้ไม่สู้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องครับ และเสียงสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยดังๆเยอะๆพอ ครอบครัวเพื่อไทยแกนนำเสื้อแดงณัฐวุฒิใสเกลือ
โดนละอองฝนจะเป็นหวัดแต่ถ้าโดนละอองติยะไพรัตจะเป็นแลนสไลด์ จะเป็นแลนสไลด์ แต่ที่อยู่กันเนี่ยเพราะทุกคนต้องการช่วยกันคนละไม้คนละมือถูกไหมครับ เพื่อที่จะนำพาประเทศไทยกลับคืนสู่โอกาสกลับคืนสู่ความหวังกลับคืนสู่อนาคต เดี๋ยวนี้ทั่วโลกเขากังวลเรื่องฝีดาษลิง ลิงข้างนอกเป็นฝีดาษลิงในสภาเป็นฝีแดกครับท่านที่เคารพ เอาพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาเอาพรรคเพื่อไทยไล่พวกลิงฝีแดกออกจากสภา ขอบพระคุณครับอีกรอบนะรอบนะ เอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ